วันนี้ก็เป็น รายการ Q&A เนาะตอบปัญหาทุกวันพระนะ แล้วก็รวมปัญหาของ โยมที่ปฏิบัติในคอร์ส It Works at Home มาไว้รวมกันตรงนี้ด้วยนะ เป็นปัญหาตกค้าง นะ คุณนุชถามมาว่า เคยฝันเมื่อปี 57 แล้วก็เป็นความฝันเดิมๆติดต่อกันหลายครั้ง ไม่ได้สนใจจะจำแต่ก็จำได้ มีภาษาบาลีด้วยที่แปลก็คือไม่มีใครแปลได้ถามพระถามอากูถาม อายูก็ยังไม่มีใครแปลได้พอจะช่วยแปลความฝันและแปลภาษาบาลีให้คลายความสงสัยได้ไหม พอเห็นภาษาบาลีของโยมแล้วก็มีความรู้สึกว่าใครก็คงจะแปลไม่ได้นะ แล้วก็ ที่เขียนมาคือนิสรณะ อรปคุตทัง มะอาอุนะโมพุทธายะเนี่ยนะ จำได้ว่า คาถาเหล่านี้มันมีปรากฏอยู่ใน ยอดพระกันไตรปิฎกนะโยมลองไปเปิดดูนะ ในบทท้ายๆนะแต่ว่ามันไม่ได้ต่อเนื่องอย่างนี้นิสรณะมีอยู่ที่หนึ่ง นะ อปรคุตทังมาอุนะโมพุทธายะนี่มีอยู่อีกที่หนึ่งนะ ซึ่งเป็นคาถาหัวใจ ของอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะนะอย่างเช่นหัวใจเมตตาหัวใจ นะ อะไรอะ เรื่องของคาถาข้างขลังทั้งหลายในสมัยโบราณนี่เขาเอามารวมกันไว้นะ ส่วนมากแล้วเขาก็ไม่แปลกัน นะพอไปดูว่ามีบางสำนักที่เขาแปลไว้ก็ เขาก็ไม่แปลเหมือนกันตรงนี้นะเพราะมันแปลไม่ได้ นะเขาก็จะบอกว่านี่เป็นหัวใจของไอ้นู่นหัวใจเศรษฐีหัวใจนู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่รู้มารวมๆกันไว้ นะ มันถ้ามันฝันบ่อยก็แปลว่าเราเคยท่องจำมันได้มาตั้งแต่อดีตมาแล้ว นะฝันถึงบ่อยแล้วก็จำได้เอง นะที่จริงแล้วเอาคำพวกนี้มาเป็นคำบริกรรมในการภาวนาได้นะสำหรับ คุณนุชที่ถามมาเนี่ยนะฮะ นะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า มันติดอยู่ในสมองอยู่แล้วมันว่าไปแล้วมันไม่น่าจะอยู่แค่สมองแล้วมันน่าจะติดอยู่ในใจนะ เอามาใช้เป็นคำบริกรรมในเวลาที่เรานั่งสมาธิ หรือเวลาที่จิตฟุ้งซ่านมากๆนี่ก็ใช้ได้ ลองเอาไปใช้ดูนะฮะ คุณอ้นถามมาว่าโยมมีลูกพี่ลูกน้องเริ่มสนใจและตั้งคำถามกับศาสนาพุทธถามโยมว่าการปล่อยวางนำพาไปสู่การหมดทุกข์นั้น คือแก่นของศาสนาพุทธใช่หรือเปล่าที่จริงเคยตอบปัญหานี้ไปแล้วนะเคยอธิบายโดยละเอียดไปแล้ว ก็ตอบซ้ำอีกครั้งก็แล้วกันเพราะว่า นะผู้ถามถามว่าบอกว่าน้องเขาเป็นเด็กรุ่นใหม่ ที่เป็น แนวตั้งคำถามกับทุกอย่างเชื่อแต่สิ่งที่พิสูจน์ได้แล้วยังไม่เคยปฏิบัติธรรมศึกษาศาสนาพุทธจากการอ่านโยมไม่มั่นใจว่าควรจะตอบคำถามนี้อย่างไร ไม่ให้ตกหล่นต่อคำสอนของผู้เจ้า นะ ที่จริงแล้วนี่คือสุดยอดแล้วนะเป็นทางลัดที่พระเจ้าทรงแสดงไว้นะอันนี้คือเส้นทางลัดในการที่จะดับทุกข์ให้กับตนเอง นะ ไอ้คำว่าปล่อยวางเนี่ยบางทีมีความหมาย อะไรที่ทำให้เข้าใจผิดได้ที่จริงแล้วสำนวนของพระเจ้าจริงคือการไม่ยึดมั่นทำทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนะ สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะเนี่ยนะทำทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น นะซึ่งอีกนัยยะหนึ่งคือการปล่อยวางทุกเรื่องนั่นแหละ นะแต่คำว่าปล่อยวางเนี่ยเมื่อวานนี้ตอบไปแล้วว่าบางทีมันกลายเป็นการยึดถือในการปล่อยวางนั่นแหละ ระวังให้ดีก็แล้วกัน นะมันปล่อยวางหรือมันปล่อยปละละเลยแค่นั้นเอง นะบางทีการที่ไม่สนใจไม่ใส่ใจ แล้วก็บอกว่าตัวเองปล่อยวางมันไม่ใช่ปล่อยวางมันกลายไปเป็นการปล่อยปละละเลย นะมันไอ้คำว่าปล่อยวางจริงๆเนี่ย มันมีสำนวนหนึ่งที่พระเจ้าใช้จริงๆว่าอุเบกขาอย่างเงี้ยนะ มันมาจากคำว่าอุปะบวกอิกขะแปลว่าการเข้าไปดู นะเข้าไปดูเข้าไปเรียนรู้เข้าไปศึกษาไปสังเกตจนกระทั่งเมื่อเห็นว่า สภาพธรรมทั้งหลายเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้มันเป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้น นะใจมันจึงวางลง นะ เพราะว่าเวลาเราปฏิบัติภาวนาจริงๆเนี่ยนะมันจะรู้ได้เลยว่ามันทำอะไรไม่ได้สักเรื่องมันมีแต่ทำหน้าที่เพียงแค่เป็นผู้รู้ผู้ดู ทำความเข้าใจกับมันแค่นั้นเอง นะพอเข้าใจมันได้ทั้งหมดแล้วมันจึงไม่มีเรื่องต้องปล่อยวางไม่มีเรื่องต้องยึดถืออะไรทั้งนั้นอันนี้ก็เป็นสำนวนพระไตรปิฎกเหมือนกัน นะ ที่จริง น้องที่ถามมานี่ เป็นคำถามที่ในเชิงเหตุผลนะฮะซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะอาตมาก็รังเกียจเหมือนกันคนที่เชื่ออะไรง่ายจนเกินไปโดยไม่มีการพิสูจน์ทดลองซะก่อนเนี่ยนะฮะ มันมองออกไปแนวงมงายซะมากกว่า นะแต่ถ้าเกิดว่า ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจแล้วก็ฝึกฝนตัวเองจนกระทั่ง นะมันเข้าใจแจ่มแจ้งภายในจริงๆเนี่ยอันนั้นจึงจะเรียกว่าเป็นชาวพุทธที่แท้จริงนะ คุณภาวนีเรืองวง ถามมาว่า โยมนั่งสมาธิแล้วเกิดลมหายใจหายร่างกายหาย โยมตกใจก็เลยออกจากสมาธิ แล้วหลังจากนั้นโยมได้ยินเสียงพูด แล้วก็เห็นภาพที่น่ากลัว ที่แรกโยมเข้าใจว่าตัวเองโดนของเพราะขณะที่เป็นไม่ได้เป็น ตอนเราทำสมาธิแต่เป็นตอนใช้ชีวิตปกติธรรมดา โยมเลยกลัวไม่กล้านั่งสมาธิแต่เสียงพูดภาพน่ากลัวก็ยังไม่หายไป แต่จะได้ยินเวลาใกล้จะหลับ โยมเลยเปลี่ยนวิธีปฏิบัติเป็นการเจริญสติแบบเคลื่อนไหวของหลวงพ่อเทียน แต่อาการที่ใกล้จะหลับก็เปลี่ยนเป็นขากระตุกเหมือนขามันดีดขึ้น แต่มันไม่ได้ดีดขึ้นจริงๆโยมสะดุ้งแต่โยมก็ไม่สนใจมันก็หายไป มีเมื่อวานก็เป็นอีกก็คือโยมดูทีวีอยู่เป็นรายการเกี่ยวกับผีจิตคิดถึง นะ คิดถึง เมื่ออดีตที่เคยเจอผี ความรู้สึกกลัวมันผุดขึ้นมาแล้วโยมก็ดีใจ เป็นยังไงมันไม่ได้กลัวแต่ความกลัวมันตรึงอะไรเนี่ยมันตรึงอยู่ที่ใจนะใจมันไม่ได้กลัวแต่ความกลัวก็ยังอยู่สักครู่ความกลัวนั้นก็หายไป โยมก็เลยอยากรู้ว่าเป็นอะไร แล้วความกลัวรู้สึกแรงมากบางทีก็เป็นเสียงคนพูดบ้างบางทีก็เป็นแขนขากระตุกเวียนอยู่อย่างนี้ และไม่ได้เกิดเวลาทำสมาธิมันจะเกิดตอนใกล้จะหลับ อาตมามองว่าโยมถ้าโยมทำสมาธิอยู่เป็นปกตินะแล้วก็จิตมันทรงสมาธิอยู่บ้างเนี่ยนะเวลาใกล้จะหลับเนี่ยถ้า เรากำหนดรู้อยู่ด้วยแล้วจิตเริ่ม ดิ่งลงไป ก่อนที่จะหลับเนี่ยนะ บางคนจะมีอาการเหมือนมีอย่างถ้าอาตมาเป็นนะอันนี้ประสบการณ์ตรงเนี่ยนะจะมีอาการเหมือนถูกเข็มเสียบตามปลายเท้า ตามส้นเท้าอะไรเงี้ยนะเสียบจืดแล้วก็ผวาตื่นขึ้นมาผวาตกใจขึ้นมานะเจอแรกๆก็สงสัยแต่พอเจอบ่อยเข้าก็เริ่มสงสัยไปเองอยากเป็นก็ช่างมัน แล้วก็ในที่สุดก็รู้ได้ว่ามันเป็นเรื่องของอาการปีติชนิดหนึ่งนะก็เรียกว่า นะขุททกาปีตินะเป็นอาการปีติชนิดหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นเวลาโยมเจออาการกระตุกเนี้ยบางทีเหมือนอาการกล้ามเนื้อกระตุก นะอันนี้ก็เป็นอาการของปีติชนิดหนึ่งเหมือนกันนะหลายคนก็จะเป็นสภาวะแบบนี้นะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่จะเป็นก็คือนิมิต ที่จะปรากฏแล้ว มัน เหมือนหูแว่วอะพอตั้งใจฟังแล้วไม่ได้ยิน อย่างที่โยมบอกว่าได้ยินเสียงผีอะไรของโยมเนี่ยนะ ตั้งใจฟังแล้วไม่ได้ยินแต่พอไม่ตั้งใจฟังมันก็ได้ยินขึ้นมาบางคนได้ยินเสียงสวดมนต์บางคนได้ยินเสียงหมาหอน บางคนได้ยินเสียงกรีดร้องอะไรก็แล้วแต่ว่าสภาพจิตของเราเป็นยังไงเป็นคนโทสะจริตหรือเป็นคนราคะจริตนะ ถ้าเป็นพวกราคะจริตก็มักจะได้ยินเสียงอะไรที่มันดีๆหน่อยถ้าเป็นคนโทสะจริตก็มักจะได้ยินเสียงอะไรที่มันน่ากลัว อย่างนี้เป็นต้น นะเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับจะอยู่เวลาที่นั่งสมาธิหรือไม่นั่งสมาธิทางนั้นเวลาเราเจริญสติอย่างต่อเนื่อง ตลอดทั้งวันก็เจริญสติตอนตกเย็นก็นั่งสมาธิอะไรอยู่เป็นปกติอยู่แล้วเนี่ยสภาวะพวกนี้มันเกิดได้ตลอดทั้งวัน นะอย่าคิดว่ามันจะต้องเกิดเฉพาะเวลานั่งสมาธิไม่เกี่ยว นะเพราะอะไรเพราะขณะที่ เราไม่ได้นั่งสมาธิจิตมันก็ทรงสมาธิได้นะแต่เรามีสติสัมปชัญญะเนืองๆอยู่สมาธิแม้จะเป็น นะสมาธิแบบตื้นๆไม่ถึงกับระดับฌานแต่ว่าถ้ามันมีกำลังมันก็สามารถที่จะเกิดสภาวะพวกนี้ได้เพราะฉะนั้นเลิกสงสัยมันหน้าที่ของเรา ก็คือพอ รับรู้ได้ถึงอาการนั้นก็เหมือนกับรู้อย่างอื่นอย่างเช่นรู้ลมหายใจเข้าออกนี่เป็นต้น มันเป็นเรื่องเดียวกันทั้งนั้นแค่เป็นเพียงอารมณ์อย่างหนึ่งอย่าไปปรุงแต่งว่าโอ้นี่โดนของ โดนนู่นโดนนี่โดนของก็เป็นเพียงสภาวะอย่างหนึ่งอาตมาอยากจะบอกอย่างนั้นนะต่อให้โดนของจริงๆนะ ถ้าเราไม่ไปเล่นกับมันนะไม่ไปอุปทานนะไปสร้างอุปทานร่วมกับมัน นะ อาการโดนของนั้นก็หายได้นะครูบาอาจารย์ในสายกรรมฐานนั่นก็ทำอย่างนี้ นะต่อให้โดนของจริงนะ ก็รับรู้อาการนะมันเจ็บตรงไหนรู้มันปวดตรงไหนรู้มันคันตรงไหนรู้อะไรเงี้ยรู้แล้วก็ไม่ยึดถือไม่วุ่นวายไม่ปรุงแต่งร่วมกับมัน นะเดี๋ยวมันก็ดับไปเองนะ อันนี้คือสภาพปกติมันจะเป็นอย่างนี้ นะ แล้วก็ คุณ สศิภา นะบุญนิตสิรินะ ถามมาว่า เมื่อ2 วันก่อนเปิดละครย้อนหลังดูทางคอม ใช้ฟังไปทำงานไปเดินผ่านหน้าจอก็มองดูบ้างแต่ใช้สติฟังส่วนใหญ่ แสดงว่าไม่ได้ใช้หูฟัง <laughs> ใช้สติฟังนะทั้งหูทั้งสตินะ เดินผ่านคอมไปไปมามาหยุดดูละครเห็นว่าใครก็ไม่รู้ดูละครไม่ใช่เราดูตอนนั้นเหมือนใช้หูฟังตาดูมันแยกการทำงานส่วนตัวรับรู้มันแยกเป็นส่วนๆกันแต่เกิดชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นถามว่าเกิดสภาวะอะไร นะสภาวะอย่างนี้เขาเรียกว่านามรูปปริเฉทญาณมันแยกรูปแยกนามแยกกายแยกใจแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ นะ เดี๋ยวต่อไปก็จะมาอยู่บ่อยๆนะ ใหม่ๆก็จะตกใจว่ามันคืออะไรนะ มาอยู่บ่อยๆไม่ใช่เฉพาะช่วงนี้ถ้าเราเจริญสติต่อเนื่องนะถ้าเราเลิกเจริญสติมันก็หายไปแค่นั้นเอง แต่พอเราเจริญสติต่อเนื่องต่อไปมันก็จะเริ่มเห็นอาการที่มันแยกนี้บ่อยๆอย่างเช่น อาบน้ำแปรงฟันเดินอยู่อะไรเงี้ยมันมีความรู้สึกว่ามีใครก็ไม่รู้เดินมีใครก็กำลังแปรงฟันอยู่แล้วเราก็เห็น ใครก็ไม่รู้กำลังแปรงฟันปรากฏอยู่ในกระจกอะไรเงี้ยนะครับ อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเวลาเจอก็อย่าไปตื่นเต้นอะไรมากให้รู้ว่าตอนนี้มันเริ่มแยกได้แล้วมันเริ่มเห็นแล้วความคิดก็ส่วนหนึ่ง อาการที่หูฟังก็ส่วนหนึ่งอาการที่ตามองเห็นก็ส่วนหนึ่งนี่แยกอายตนะทั้งหลาย นะ ใจที่เขาไปรู้ก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะ นี่ทำมาถูกทางแล้วล่ะนะขอให้เจริญสติต่อเนื่องไปเรื่อยๆเถอะเห็นไหมแม้ขณะที่กำลังดูละครมันก็ยังแยกได้เลย นะตอนนั้นมันกลายเป็นเพียงผู้รู้ผู้ดูไม่ได้ลงไปจมอยู่กับเรื่องราวของในละครนั้นเห็นไหม นะ คุณอรัชมนยศปัญญา นะถามมาว่า ทำอย่างไรการทำความเพียรจึงจะต่อเนื่องไม่ขาดสาย <laughs> ก็ขยันเข้าไว้แค่นั้นเอง นะขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำมีหน้าที่ทำแค่นั้นน่ะนะ ถามง่ายแต่ตอบยากนะคำถามนี้ นะเวลามันหมดศรัทธาเนี่ยนะรู้สึกขี้เกียจที่จะทำก็หาฟังธรรมะบ้างนะธรรมะในสายของปฏิบัติเนี่ยนะ ครูบาอาจารย์เยอะแยะไปเดี๋ยวนี้ที่ท่านที่เขาเอามา แชร์กันเยอะแยะนะในสื่อออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยนะ ฟังแล้วมันจะเกิดกำลังใจมันจะเกิดพลัง นะหรือไม่ก็อ่านหนังสือธรรมะอะไรเงี้ยนะกระตุ้นให้ตัวเองรู้สึก มันต้องทำมันต้องรีบฝึก นะก่อนที่มันจะตายไปเสียเพราะเราไม่รู้เลยชาติต่อไปเนี่ยเราจะเกิดเป็นอะไรก็ไม่รู้จะเกิดว่าพบพุทธศาสนาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ถ้าเกิดเป็นคนใน ประเทศอื่นที่เขาไม่นับถือพุทธการเจริญภาวนานี่เขาก็ไม่ได้มาสนใจอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเกิดเป็นชาวพุทธพระพุทธศาสนาเนี่ยนะเกิดเป็นมนุษย์ด้วยนะ มีอวัยวะครบถ้วนเนี่ยแปลว่าเรามีต้นทุนในชีวิตสูงอยู่แล้วมันรีบฝึกนะอย่ามารอเวลาแค่นั้นแหละนะ คุณจีชัยถามว่า ถ้าหากในขณะนั่งสมาธิจนเรานิ่งในระดับหนึ่งเกิดความคิดถึงเรื่องราวในอดีตขึ้นมา เพียงแต่เราไม่ได้ใส่อารมณ์เข้าไปหากเป็นเพียงการที่เรานั่งพิจารณาถึงความเป็นมาเป็นไปเช่นนี้ควรเป็นอย่างไร นะคิดถึงเรื่องราวในอดีตก็เป็นเพียงสักว่า ความคิดอย่างหนึ่งแค่นั้นเองนะ คิดรู้ว่าคิดแค่นั้นเองคิดก็รู้ว่าจิตกำลังเผลอคิดแล้ว นะมันจะไปคิดเรื่องอะไรได้หรอนอกจากเรื่องอดีต นะ เรื่องอนาคตก็นานๆทีนะแต่เรื่องอดีตนี่มาบ่อยเพราะอะไรเพราะมันเคยผ่านมาแล้วไงมัน save ข้อมูลเอาไว้ใน สัญญาขันธ์เนี่ยที่ทำหน้าที่ save ข้อมูลไว้นะเพราะฉะนั้น นะมันก็คิดได้แต่เรื่องอดีตนะโดยส่วนมากนะอนาคตก็ คาดเดาเอาแค่นั้นเอง นะไอ้ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีความรู้กันนะไม่ค่อยจะรู้สึกตัวกันเพราะฉะนั้นก็พยายามรับรู้ในปัจจุบันขณะเนี่ยให้มากคิดก็รู้ว่าคิดมันจะคิดเรื่องอดีตเรื่องอนาคตอะไรก็ช่างมัน นะรู้ว่าจิตกำลังเผลอคิดจิตกำลังคิดอยู่อย่างนี้ต้น นะ คุณเบลพานิพงศ์สุดใจถามว่า ต้องปฏิบัติจะสามารถตรวจสอบความถูกต้องและความก้าวหน้าได้อย่างไรบ้างเพื่อให้ทราบแนวทางในการศึกษาดำเนินต่อไปอย่างถูกตรง นะ ก็เอาหลักสติปัฏฐานนั่นแหละไปจับเนาะ นะอย่าไปมองเรื่องอื่นเอาสติปัฏฐานนั่นแหละไปจับนะ ตรงบทสรุปของสติปัฏฐานที่ท่านบอกว่า นะ ไอ้ที่รู้อยู่นี่นะสักแต่ว่า รู้สักแต่ว่า ระลึกรู้อยู่นะ ญาณมัตตายะปฏิสติมัตตายะนะสักว่ารู้สักว่าระลึกรู้อยู่ นะจิตก็เลย ไม่ตกเป็นทาสของตัณหาและทิฏฐินะ ปล่อยวางความยินดียินร้ายในโลกเสียได้ นะสำนวนอย่างนี้ที่พระเจ้าทรงแสดงไว้อันนี้เป็นตัววัดโดยตรง นะเป็นตัววัดโดยตรงเลยในขณะที่เราปฏิบัติอย่างนี้ใจมันเป็นกลางต่ออารมณ์ไหมมันไปหลงยินดียินร้ายอยู่ไหม นะ มันมีความคิดปรุงแต่งอะไรของตัวเองใส่เข้าไปไหม นะมันมีตัณหาทิฏฐิอะไรอยู่ในนั้นไหมความอยาก นะมันมีตัวสักกายทิฏฐินะทิฏฐิคือไอ้ตัวสักกายทิฏฐินั่นแหละคือความรู้สึกมีตัวกูของกูเข้าไปปฏิบัติอะไรอยู่ไหมตอนเนี้ย นะทำเพราะกูอยากจะเป็นนู่นกูอยากจะเป็นนี่ อยากจะหมดทุกข์อยากจะบรรลุมรรคผลอยากจะเป็นพระอริยบุคคลอะไรสักอย่างเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นอยู่ไหม นะ ถ้ามันยังเป็นอย่างนั้นอยู่มันก็แปลว่ามันยังไม่ใช่แค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดมันพอมันรู้แล้วมันก็สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าดูอยู่จริงๆนะรู้แล้วมันก็วางใจก็เป็นกลางต่ออารมณ์อารมณ์นั้นจะดีหรือไม่ดีก็ไม่หลงไปยินดียินร้ายไปกับมันอะไรเงี้ยใจไม่เข้าไปยึดถือในอารมณ์ต่างๆที่มากระทบอันนี้เป็นตัววัดโดยตรง ทั้งภายในทั้งภายนอกด้วยนะ ภายในก็คือความคิดอะไรต่างๆที่มันปรุงแต่งกิเลสทั้งหลายที่มันโผล่เข้ามานะ ภายนอกคือจากคนทั้งหลายสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรานะที่มากระทบกับเรานะในการทำการทำงานในการดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ยเวลากระทบแล้วจิตเราไปยินดียินร้ายอยู่ไหมไปหลงยึดถืออะไรอยู่ไหมเป็นต้นเอาพวกนี้เป็นเครื่องวัด นะ อย่างคำถามสุดท้ายที่เมตตาถามมาเนี่ยนะ ถามหรือบ่นก็ไม่รู้นะที่บอกว่าช่วงนี้ <laughs> ไม่ค่อยสงบเลยนะไม่นิ่งเลย นะ ไม่นิ่งก็รู้ว่าไม่นิ่งแค่นั้นเองนี่ตามหลักเลยนะ จิตฟุ้งซ่านก็รู้ว่าจิตฟุ้งซ่านจิตสงบก็รู้ว่าจิตสงบเนี่ยที่พระเจ้าสอนไว้ตามหลักการอย่างนี้เลย นะรู้อยู่เปล่าว่ามันไม่นิ่ง นะถ้ารู้ว่ามันไม่นิ่งก็แปลว่าเรากำลังปฏิบัติได้ถูกละ แต่ถ้ามันไม่นิ่งก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยมันสงบก็จมหลงไปกับมันเลยก็แปลว่ามันใช้ไม่ได้สักอย่าง ไม่ถูกทางละอย่างนี้เป็นต้น นะมันเราก็ ไปสำรวจตรวจสอบตัวเองดูว่า นะเวลาเราปฏิบัติเนี่ยเป็นยังไง นะ เพราะสภาวะจะมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายมหาศาลปัญหาคือเราชอบไปคิดปรุงแต่ง อย่างโยมที่ถามว่า โดนของหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะถามจริงเคยโดนหรือเปล่าของ <laughs> แล้วรู้ได้ไงว่าโดนของไม่โดนของ มันเกิดจากความที่เราได้ยินได้ฟังมาหรือความเชื่ออะไรที่มันเคยฝังอยู่ในใจเราว่าอย่างเงี้ยโดนของ นะต้องโดนของแน่เลยมีอะไรแปลกๆไม่รู้เพราะไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อนอยู่ๆก็มันกระตุกตรงนั้นกระตุกตรงนี้ นะ มันถ้าสำรวจดูว่ามันไม่ใช่เรื่องของสุขภาพนะ ไม่ใช่เรื่องของสุขภาพร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วยก็แปลว่ามันเป็นแค่สภาวะอย่างหนึ่งอย่าไปคิดเยอะ นะแต่ถ้าเกิดว่าเอ๊ะดูก็แล้วระลึกรู้อยู่ก็แล้วรู้ทันมันก็แล้วมันก็ไม่หายจิตก็ไม่ได้ไปยินดียินร้ายอะไรมันก็ไม่หายไปหาหมอได้แล้วแค่นั้นเอง นะแปลว่าสุขภาพไม่ค่อยดีนะอย่าไปคิดว่าเป็นสภาวะอย่างเดียวก็ไม่ได้นะเพราะในที่อาตมาตอบอย่างนี้ก็อย่ามาเชื่ออาตมานักหนานะอันนี้ต้องเตือนไว้ก่อน นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอาตมาก็ไม่ใช่ สัพพัญญูรู้ทุกเรื่องขนาดนั้นนะ เอาเพียงประสบการณ์ของตัวเองบ้างประสบการณ์จากผู้ปฏิบัติท่านอื่นๆบ้างที่ได้ยินได้ฟังมาเนี่ยมาตอบให้โยม นะเพื่อทำความเข้าใจแต่สิ่งที่พยายามทำอยู่นี่คือพยายามให้โยมไม่เข้าไปวิตกกังวลกับมันหรือไม่เข้าไปยึดถือมันนะ ไม่ว่าจะสภาวะอะไรเกิดขึ้นก็ไม่ได้มีความหมายอะไร นะเป็นเพียงอาการของกฎธรรมชาติกระบวนการทำงานของธรรมชาติที่เขาทำงานอยู่โดยปกติแค่นั้นเองไปทำความเข้าใจกับเขาแค่นั้นแหละอ๋อเขาเป็นอย่างนี้อ๋ออย่างนี้ก็มีนะอ๋ออย่างนี้ก็มี นะแล้วก็ไปดูที่มันมีต้นเหตุมาจากอะไร นะต้นเหตุทางธรรมนะไม่ใช่ต้นเหตุทางโลกนะ เช่นพอไปคิดว่าโดนของนี่มันแปลว่าต้นเหตุแบบโลกโลกแล้ว ต้นเหตุทางธรรมก็คือ มันเกิดจากกิเลสตัวไหนที่เป็นต้นเหตุโลภะมา โทสะโมหะตัวไหนนะที่มันทำงานอยู่ในขณะนี้หรือกุศลตัวไหนที่มันทำงานอยู่ นะ เอาเหตุทางธรรมไม่เอาเหตุทางโลกนะ สังเกตดูเหตุอะไรเกิดจากเหตุอะไร นะ ทีนี้เหตุบางทีก็มีทางโลกเข้ามาร่วมเช่นไปกระทบอะไรแรงๆไปทะเลาะคนโน้นคนนี้มาแล้วจิตก็ปรุงอย่างนั้นแหละทำให้จิตไม่นิ่งอย่างเงี้ยนะก็ต้องไปจัดการกับต้นเหตุตรงนั้น ซะก่อนถ้ามันยังมีปัญหาอะไรวุ่นวายอยู่แน่นอนว่าจิตก็ไม่สงบหรอก นะ ทะเลาะกับลูกสะใภ้มั่งทะเลาะกับแม่ผัวมั่งนี่นะ <laughs> อย่างนี้ยังไงก็ไม่นิ่ง นะแต่ถ้าเกิดว่าเอาละวางใจได้เอาเขาก็เป็นอย่างนั้นยอมรับความเป็นของเขาได้มันก็จะสงบได้เร็วแค่นั้นเอง นะ อันนี้ก็ฝากไว้เนาะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน